สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้ผมมีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ เป็นรถ Toyota Corolla Altis ครับ สองพันสิบสอง ครับผม เกียร์ออโต้แท้เลยนะครับคันนี้ คันนี้ทำสีมาดีนะครับคันนี้ เครื่องดี เกียร์ดีใช้ได้ครับคันนี้ แอร์เย็น แอร์หนาวเลย หกหมื่นเก้าพัน นะครับผม หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียว อดีตรถแท็กซี่รับจ้างนะครับผม ก็ สภาพคันนี้ถือว่าโอเคกว่าคันคันแรกเลยนะครับ สีก็ทำมาดีมาก นะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจก็อยากได้รถไว้ใช้นะครับผมในครัวเรือน คันนี้ภาษีหกเก้านะครับผม ภาษีหกเก้า ภาษีหกเก้าสีสวยนะครับ สีเงาคันนี้ เพิ่งได้มา สองพันสิบสองนะครับผมอันนี้สีอันนี้ทำมาด้านในด้านในด้านนอกหมดเลยนะครับ ใช้ได้นะครับผม คอนโทรลใช้ได้นะครับ ครับแอร์เย็นเลยบอกว่าแอร์หนาวมากเลย นะครับคันนี้ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม เลขสวยคันนี้เครื่องดูโอนะครับผม นี่ ตาไฟหน้าแท้สองคู่คานหน้าสวยนะครับตัวนี้ แอร์เย็นฉ่ำเลยบอกคำเดียวเลยแอร์หนาวมาก เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม พอมีขาดตรงนี้นะครับผม แอร์หนาวเลย เอากุญแจออกมาเลยช่างนิ้วดับเครื่องเลย สีสวยนะครับ สีสวยหกหมื่นเก้านะครับผมรถช่วงล่างดีแอร์เย็น ขับทางไกลได้เลยนะครับคันนี้ เบาะมีขาดตรงนี้นะครับผมนี่ เบาะมีขาดแค่ตรงนี้นะครับ ครับรับได้ก็มาเอาเลยนะครับผม สีทำมาดีนะครับสีทำมาดี สีสวย หกหมื่นเก้านะครับ สนใจก็ชมรถที่บ้านเตี้ยตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับผม ขอบคุณครับ